มาให้แม่ หนูเด็ดอีก มีตรงไหนอีก มีอีกไหมคะ นี่นี่ได้อีกได้ หนูลอง เห็นไหมคะมือลองไป
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอนุนาอัศวสินเดชา ชื่อเล่นชื่อว่าน้องฟีนิกซ์ อยู่ป.1/1
เลขที่
เลขที่ 28 โรงเรียนพระแม่สกลสงเคราะห์
โรงเรียน
วันนี้จะทำกิจกรรม
วันนี้หนูจะมาทำกิจกรรม
สืบเสาะอิสระ
สืบเสาะอิสระ
หัวเรื่องอะไรคะ
หัวเรื่องอันประโยชน์อัญชันสาคูค่ะ
ประโยชน์ วันนี้จะทำขนมหวานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขนมอะไรคะ
ขนมหวาน
สาคูอัญชัน
ใช่ค่ะ
อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
อุปกรณ์มี
แป้งมัน
1แป้งมัน 2ดอกอัญชัน 3สาคู
น้ำ
4น้ำตาล 5กะทิ 6 มะนาว
มะนาว เรา
โอเคค่ะ
ไปดูวิธีการทำกันนะคะ
ไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ วิธีทำก็คือต้มน้ำให้เดือดแล้วใส่ดอกอัญชันไปนะคะ สีเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ
ดูไฟอ่อนให้
เรามาทำสาคูดอกอัญชันกันนะคะ
เทเม็ดสาคูลงค่ะ ก็พูดว่า ทีนี้เรามาเติมน้ำตาลความหวานตามใจชอบนะคะแต่อย่าใส่เยอะนะคะ
ดีค่ะ เรามาดูวิธีการทำน้ำอัญชันมะนาวกันค่ะ
น้ำอัญชันที่ต้มแล้ว
เมื่อเราต้มเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็พักไว้ให้มัน หายร้อนค่ะ แล้วก็เติมน้ำตาลลงไปนะคะ
เติมลงไปเลยค่ะ เติมไปอีกค่ะ ตักไปเลยค่ะ คนค่ะ แล้วก็ใส่เกลือไปค่ะ
ใส่เกลือไปนิดเดียวนะคะ
ไปนิดนึงค่ะ
เดี๋ยวจะเค็มค่ะ
คนเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะเพิ่มวิตามินซีก็คือมะนาวนะคะ
ค่ะ บีบมะนาวไปเลยค่ะ
พอเราบีบมะนาวลงไปแล้วใช่ไหมคะ พอคนไปเรื่อยๆนะคะ
จาก
จากสีฟ้าจะกลายเป็นสีม่วงแบบนี้เลยค่ะ
ทีนี้เรามาชิมกันนะคะ
เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ
ทีนี้เรามาชิมกันเลยนะคะ ใส่น้ำแข็งก่อนค่ะ
ชิมก่อนก็ได้
ชิมก่อนค่ะ รสชาติเป็นยังไงคะ
อร่อยค่ะ
โอเคค่ะ แล้วก็ใส่น้ำแข็ง
หมดแล้ว
ทีนี้เรามาใส่น้ำแข็งกันเลยนะคะ เพื่อความสดชื่น
โอเคค่ะ โอเคพอ เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
น้ำอะไรคะ
น้ำอัญชันมะนาวค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำอัญชันมะนาวกับ ขนมสาคูอัญชันค่ะ